มันก็จะขึ้นเสียงตึ้งครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tommy Channel นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Apple Pay ครับ Apple Pay ไม่ใช่ Apple นี้นะครับ แต่เป็น Apple Pay ที่อยู่บนอุปกรณ์ iOS หลายๆตัวของเรานะครับ Apple Pay ก็คือกระเป๋าเงินมือถือดิจิตอลที่อยู่บนมือถือ iPhone หรืออุปกรณ์ Apple หลายๆ อย่างที่สามารถให้อุปกรณ์นั้นๆสามารถใช้ในการชำระการใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นในร้านค้า ในแอป หรือบนออนไลน์นะครับ แล้วก็สามารถส่งและรับเงินผ่านทาง iMessage ผ่านทาง Apple Cash แต่ว่าตอนนี้นะครับใช้ได้แค่ที่อเมริกานะครับ เลขบัตรเครดิตจะไม่ถูกบันทึกลงในมือถือหรือบนเซิร์ฟเวอร์ของ Apple นะครับ เนื่องจาก Apple ใช้หมายเลขเฉพาะประจำเครื่อง และโค้ดที่ใช้ได้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ1 transaction เพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลนะครับ ซึ่งถือว่าปลอดภัยกว่าการใช้บัตรแบบปกติด้วยซ้ำเลยครับ ไวมากนะครับ จากประสบการณ์การใช้งานโดยตรงเนี่ย ไวกว่าเอาบัตรเครดิตออกมาจากกระเป๋าเงิน แล้วก็มาเสียบหรือว่ามารูดบัตรซะอีกนะครับสำหรับประสบการณ์ของผม คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเพิ่มบัตรเครดิตนะครับ หรือบัตรเดบิต ในกรณีที่บัตรของเรารองรับ Apple Pay แล้วนะครับ มาทำตามกันเลยครับ วิธีเพิ่มบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเพื่อใช้ใน Apple Pay นะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Wallet แล้วก็ Apple Pay แล้วก็เข้าไปที่เพิ่มบัตรนะครับ ให้เราเลือกที่บัตรเครดิตหรือเดบิตการ์ดนะครับ ซึ่งจะขึ้นมาในหน้าจอให้เราเห็นว่าเราสามารถเพิ่มบัตรก็ทำตามหน้าจอได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้กล้องในการถ่ายรูปบัตรเพื่อเอาหมายเลขบัตรขึ้นให้เองอัตโนมัติ หรือสามารถพิมพ์เองแบบ manual ก็ได้นะครับ แล้วก็จะขึ้นข้อตกลงนะครับ ให้เรากดตกลง อันนี้ก็จะติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของ Apple นะครับ เมื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการที่ธนาคาร ซึ่งเป็นผู้ให้บริการบัตรของเราเนี่ยจะทำการเช็คข้อมูลบัตร ซึ่งระยะเวลาในการ verify อันนี้นะครับ จะขึ้นอยู่กับธนาคารนั้นๆนะครับ อาจจะไม่กี่วินาที เป็นนาที หรืออาจจะเป็นแบบชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีการ verify เนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าของบัตรนั้นๆนะครับ อาจจะให้ส่งเป็น SMS เป็น OTP เปิดแอปพลิเคชัน หรือโทรเข้าไปที่ธนาคารเพื่อจะ verify นะครับ ซึ่งเมื่อเราผ่านแล้วสามารถใช้บัตรได้ทันทีเลยนะครับสำหรับวิธีการใช้งาน Apple Pay นะครับ เราสามารถใช้ได้ 2 วิธี ก่อนอื่นนะครับ ให้เราดูว่าที่เครื่องรูดนั้นนะครับ มีสัญลักษณ์รองรับการใช้ Apple Pay หรือว่าเป็นคล้ายๆกับสัญลักษณ์ Wi-Fi ที่เป็นแนวนอนแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าดูแล้วว่าเครื่องรองรับ NFC นะครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi แบบนี้เนี่ย วิธีแรกที่เราจะใช้ก็คือกดปุ่ม Home นะครับ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าจะมีปุ่ม Home เนี่ย เรากด Double Click ปุ่ม Home 2 ครั้ง แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆที่มี Face ID นะครับ ให้เรากดปุ่ม Power เนี่ยนะครับ 2 ครั้งรัวๆ ซึ่งก็จะบัตรที่เรา add ไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมา แต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สะดวกกว่าก็คือ แม้ว่าหน้าจอยังล็อกอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปอยู่เครื่องใกล้เครื่องรูดนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เขาให้เอาไปแตะเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเองทันทีอัตโนมัติโดยไม่ต้อง double tap เลยนะครับ แต่เราต้อง verify โดยการ double click ตรงนี้นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์อันนี้จะขึ้นมาว่าให้เข้าไปอยู่ใกล้ๆกับตัวเครื่องรูดนะครับ แล้วก็เอาไปเจาะเครื่องรูดตามปกติ แบบนี้เลยครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเครื่องนี้นะครับไม่รองรับบัตร Discover ก็เลยไม่สามารถรูดได้นะครับ เราสามารถเลือกบัตรอื่นได้นะครับ
มันก็จะขึ้นเสียงตึ้ง
ถ้าเรา set up บนมือถือเรียบร้อยแล้ว และอยากจะใช้ Apple Pay บนตัว Apple Watch เช่นเดียวกันเนี่ย เราต้องเข้าไปตั้งค่าในตัวแอป Watch ก่อนนะครับ ซึ่งเข้ามาที่การตั้งค่า แล้วก็ Wallet and Apple Pay ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามา Add Card วิธีการก็ที่เหลือนะครับทำตามหน้าจอได้เหมือนกับการเพิ่มบัตรลงบนโทรศัพท์ปกติเลย หน้าจอก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ อันนี้ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ก็เหมือนกันก็คือ Credit Debit Card ซึ่งเราสามารถเอาบัตรมาสแกนได้ปกติเลยเหมือนเมื่อกี้นะครับ มันจะขึ้นมาให้เองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็เหมือนกับตัวบนโทรศัพท์ครับเราจะมาดูวิธีการใช้ Apple Pay บน Apple Watch นะครับ อันนี้ก็ง่ายครับ แค่กด Double Tap ตรงปุ่ม Power นี่นะครับ 2 ครั้งรัวๆ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นบัตรมาให้เลือกนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้อง Authenticate นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราสวมนาฬิกาอยู่แล้วก็ unlock หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่เอาไปเจาะใกล้ๆได้เลยครับ ประมาณแบบนี้นะฮะ แล้วก็เครื่องก็จะทำการอ่านเลยก็จะประมาณนี้ครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้บัตรไหนเนี่ยนะฮะเป็นบัตรที่เป็น default ของเรานะครับ ตั้งค่า แล้วก็ Wallet เราสามารถเลือกได้นะครับว่าบัตรไหนจะเป็นบัตร default ของเรานะครับเราสามารถตั้งค่าในการเพิ่มและเลือกที่อยู่ในการจัดส่งนะครับทำให้เวลาเราซื้อของออนไลน์ผ่าน Apple Pay นะครับเราไม่ต้องไปกรอกที่อยู่ ในการจัดส่งเองอีกครั้ง รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลด้วยนะครับ หากเมื่อไหร่นะครับที่บ้านเราเนี่ยรองรับ Apple Pay แล้วก็รถไฟฟ้า BTS หรือว่ารถไฟใต้ดินนะครับ MRT รองรับการแตะด้วยบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตนะครับ เพื่อจ่ายค่าโดยสาร เราสามารถใช้ Apple Pay ในการใช้จ่ายได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งให้เป็น Express Transit Card แต่ว่าฟีเจอร์นี้นะครับ ทางผู้ให้บริการเนี่ยต้องรองรับด้วยนะครับ วิธีการก็คือเนี่ยครับ Express Transit Card เราสามารถเลือกได้นะครับว่าบัตรไหนที่เรามีอยู่ใน Apple Pay เนี่ยเราจะให้บัตรนั้นเนี่ยเป็นการใช้จ่าย ค่าโดยสาร ทีนี้เนี่ยมันจะสะดวกตรงที่ว่าเราไม่ต้องเข้าไปนะครับมาสแกนหน้าหรือสแกนนิ้วก่อนนะครับ แค่เอามือถือผ่านๆตัวเครื่องรูดเนี่ยมันก็สามารถเข้าได้ทันทีเลยนะครับก็หมายถึงว่าเหมือนการแตะจ่ายปกติเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องแตะลายนิ้วมือหรือว่าสแกนใบหน้าก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็น Face ID เนี่ยนะครับจะสามารถเพิ่มบัตรในกระเป๋า Digital Wallet ได้สูงสุด 12 ใบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยนึงเนี่ยจะได้สูงสุดแค่ 8 ใบนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ NFC ของ iPhone เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราเขาไปแตะจ่ายเนี่ยให้เอาไปแค่จ่อใกล้ๆ เราไม่ต้องไปแตะนะครับ เราแค่เอาไปจ่อใกล้ๆเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้ตาม ปกติเลยนะครับ เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของ Apple Pay นะครับ ก็คือมีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวกว่าการใช้บัตรปกติ เพราะว่า Apple เองจะไม่รู้นะครับว่าเราซื้ออะไรไปบ้างหรือใช้จ่ายอะไร แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันจะเป็นการใช้รหัสผ่านทุกที่มีแค่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องพกบัตรให้กระเป๋าตังค์เนี่ยตุง หรือว่า ในกรณีที่ลืมกระเป๋าตังค์นะครับ เราสามารถใช้มือถือในการจ่ายได้นะครับ อันนี้ก็ช่วยชีวิตได้เลยแหละ แล้วก็ถ้าสมมติว่าช้อปปิ้งออนไลน์เยอะๆเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งกรอกที่อยู่ทุกครั้งนะครับ ถ้าใช้ Apple Pay แล้วก็มาถึงคำถามที่สำคัญเลยนะฮะ จะใช้ในไทยได้เมื่อไหร่ จริงๆ อันนี้มีข่าวลือออกมาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงQ1 นะครับที่ลงใน Wikipedia นะครับ ว่าจะสามารถใช้ได้ประมาณ ภายใน quarter 1แต่แล้วจนแล้วจนรอดมันก็ไม่ออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็เห็นข่าวลืออีกทีนะครับ ว่าจะประมาณเดือนกรกฎาแต่ก็ยังไม่มา แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า Apple Pay เนี่ย ให้บริการมาตั้งแต่ปี 2014 นะครับ ซึ่งก็ หลายปีแล้วนะครับ ยังไม่มาไทย ข่าวลือก็บอกว่าจะมาภายในปีนี้ แต่ยังไงเราก็คงต้องดูกันอีกทีนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเชียร์อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ Apple Pay นะเท่าที่แบบลองใช้มาในไทยด้วยนะครับ ก็เครื่องรูดสมัยนี้ก็เริ่มรองรับตัว NFC เยอะขึ้นมากๆแล้วนะครับ ก็คิดว่าถ้ามาไทยเนี่ยน่าจะได้รับความนิยมพอสมควรเลย เพราะว่าแฟนๆที่เป็นเจ้าของ iPhone เนี่ยรอฟีเจอร์นี้กันอยู่หลายคนพอสมควรเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปใหม่ๆที่ออกมาสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ